เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
สวัสดีครับ ผมดรกรสุขเกษมนะครับ วันนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่า วันที่ สิบห้า ฉลาก ที่ปรับปรุงใหม่ ได้ลิขสิทธิ์นะครับ ก็ได้วาง วันนี้นะครับ สำหรับฉลาก ก่อนหน้านั้นก็ยังมีในตลาดบ้างนะครับ ก็คุณภาพ ก็คงจะ ไม่มีความแตกต่างกัน นะครับ แต่ก็ปรับ โฉมใหม่นะครับ ปรับโฉมใหม่ มีความละเอียดขึ้น ในวิธีการใช้ นะครับ สาร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ตัวนี้ก็ เป็นตัว ที่ได้รับ ความนิยมแพร่หลายณเวลานี้นะครับ ปัจจุบันก็จะขอแนะนำให้มาใช้กับกระท่อมนะครับ ต้นกระท่อม ทุกสายพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะก้านแดงนะครับ หลังจากใช้แล้ว ภายใน หนึ่งเดือนนะครับ ก็จะเห็น ความแตกต่าง ใบจะใหญ่ แล้วก็ อัตราการเจริญเติบโตดีมากนะครับ กระท่อมนี่ เล็กๆอยู่เขาไม่ไม่ชอบแดดเท่าไหร่นะครับ ก็เอามาไว้ในโรงเรือนนะครับ ท่านที่ซื้อ กิ่งต่อเสียบเสียบยอดนะครับ กิ่งต่อยอดเนี่ย ก็ หรือว่าชำกิ่งต่างๆเนี่ยก็ต้องค่อยๆ ทำให้เขารู้ตัวนะครับ เจาะรูถึงเวลา ก็เจาะรูให้เขา อย่าไปเปิดเลยทีเดียวนะครับ ก็จะ สูญเสียตายไปนะครับสำหรับตอ ตอที่เปลี่ยนก็เป็นตอกระทุ่มนะครับ อย่าง ด้านหลังนั้นก็กำลังจะ เตรียมที่จะติด ติดตา หรือว่าเสียบกิ่งนะครับ ก็มีการ ขยายพันธุ์หลายรูปแบบนะครับ เป็นเพาะเม็ด ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับมีมีแบบเพาะเม็ดไหม ขอ ขอ เอ่อขอแบบเพาะเมล็ดนะ ที่ที่มาพูดเรื่องกระท่อมนี่ก็คือกระท่อมเนี่ย จะแตกต่างกว่ากัญชานะครับกัญชาก็จะมีเงื่อนไขเยอะ กระท่อมนี่ทำให้เกษตรกรเป็นโอกาส ที่ดีสำหรับเกษตรกรนะครับ ที่จะปลูกไว้เพื่อ ใช้ในบ้านแล้วก็ เอาไว้เป็นการค้า ก็เป็นพืชตัวหนึ่งที่ จะสร้างรายได้ให้แก่ท่านนะครับ ใบก็ขายกิโลละสามร้อยถึงห้าร้อยได้นะครับ นี่ ก็ จาก จากการที่ นำสาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ฉีดพ่นนะครับ เนี่ยครับ จากการที่นำนำสาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ฉีดพ่น ก็มีการ ตอบสนอง ในทางที่ดีนะครับ ต้นก็ขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะครับ กล่องนี้ก็ เยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนวัสดุก็เป็นดินนะครับ นี่แหละครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี่ก็จะจะช่วยในเรื่องการขยายพันธุ์ กระท่อมแล้วก็การดูแล นะครับสำหรับคลิปที่ ไปดูที่ คลองสี่นะครับ คลิปที่ไปดูที่คลองสี่นั้นก็เป็นการดู ต้นใหญ่ ดูแลต้นใหญ่ เขาก็เก็บมาได้หลายปีแล้ว ฉีดพ่นแล้วก็ อาทิตย์หนึ่งต้นหนึ่งก็ได้ประมาณ สี่กิโลนะครับต้นหนึ่งได้สี่กิโลก็ต่ออาทิตย์ก็ขายสามร้อยบาทนะครับ ก็ได้เงินเยอะ สำหรับหนึ่งต้นนะก็ทำรายได้ให้แก่ เจ้าของนะครับสำหรับ ชาวชาวนาเนาะ ชาวนาที่โดนน้ำท่วม อาจจะเป็นชาวสวนด้วยนะครับ บ้านเรือนนะฮะ ตอนนี้น้ำกำลังท่วมหนักเลยทางเราก็มี มี เขาเรียกว่าอะไร จิตใจที่อยากจะ ช่วยเหลือบ้าง นะครับหรือแนะนำ ทางออกสำหรับหลังน้ำท่วมเนี่ยน้ำจะนิ่ง น้ำจะเน่า เน่าก็เกิดกลิ่นเหม็นนะครับ อาจจะทำให้ปลาตายได้หรืออาจจะทำความรำคาญ หรือหรืออาจจะ ย่อยสลายไม่ดีเท่าที่ควร หรือ รวมไปถึงเป็นโรคนะครับ โรคเขาเรียกว่า น้ำกัดเท้าหรืออะไรต่างๆโรคก็ตามมา โรคฉี่หนูหรืออะไรต่างๆก็เป็นปัญหานะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับก็เคยมีประวัติ เคย น้ำท่วมครั้งที่แล้ว ก็มีเกษตรกร แปดริ้วนะฮะก็เอาไป เอาไปแก้ปัญหา กลิ่นเหม็น น้ำเน่าต่างๆ ในบ้านเรือนแล้วก็ไร่นา ก็ประสบความสำเร็จนะครับ เพียงแต่ใช้ ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีด ฉีดไปให้ทั่วนะครับ ฉีดไปให้ทั่วทุก ทุกวันนะครับ หรือว่าทุกทุก สามถึงห้า วันนะครับ ก็จะทำให้กลิ่นหายภาย กลิ่นก็จะหายภายในวันเดียวนะครับ แต่น้ำที่ดำๆอยู่เนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้น อาทิตย์หนึ่งก็ เริ่มเขียวนิดๆ สิบวันก็น่าจะ ช่วยได้หมดแล้วนะครับ ก็จะทำให้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเป็นเดือน แต่ถ้าไม่ไม่ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ก็มีปัญหาเป็นเดือนนะครับ เดี๋ยว ส่วน ส่วนหนึ่งเราได้จัด ที่จะไปบริจาคนะครับ ไปบริจาคให้กลุ่ม เกษตรกรภาคกลางนะครับ ก็ตั้งใจจะไปวัดห้วยด้วนนะครับ วัดห้วยด้วนก็ อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ ก็จะจะไปติดต่อ เอา เอาไปบริจาคที่นั่น เพราะว่าที่นั่นนาข้าวเยอะนะครับ ก็มีเป็นที่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ พระครูที่นั่นก็เป็น นักเรียนรุ่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ติดต่อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดต่อก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวก็คงไปทำกิจกรรมที่นั่นนะครับ ไปไป ไปช่วยได้บ้าง นะครับ เป็นบางจุดนะครับไม่สามารถที่จะครอบคลุมทั้งประเทศได้นะครับ เพราะว่าเป็นเอกชนนะครับ ก็เป็น ช่วยด้วยใจนะครับก็ ก็อยากจะ แก้ไขปัญหา สำหรับชาวนาที่นั่นนะครับ ส่วน แบบที่จะบริจาคเชิญเชิญเชิญดูแบบที่จะบริจาคนะครับ ได้เตรียมไว้
ต้องเปิดลง
ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่
อันนี้ค่ะ
ได้ได้ติดไว้ปะ
ยังค่ะเดี๋ยวรอออฟปิ้นให้
อ๋อยังอ๋อ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ้ะ ยัง
นี่นี่นะครับก็ ที่ที่จะนำไปบริจาคนะครับ ก็มีอยู่อยู่ อยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
เอ่อ ประมาณ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้า
ก็ก็จะมีบางส่วนที่จะเอาไปบริจาคนะครับก็มีประมาณแแปดสิบห้า โหลนะครับ ส่วน ถ้าเกินกว่านั้นก็คงจะจะ ต้องต้องรบกวนให้ สั่งสั่งทางบริษัทไปใช้นะครับ เอาไปแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ คุณภาพภายในจะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันทุกรุ่น บางรุ่น ลงในตลาดแล้วก็ มีมีแบบหนึ่งแต่กลิ่นกลิ่นจะแรง รุ่นนั้น ก็ มีที่ที่ระยองจันทร์ตราด นะครับเขาก็เอาเอาไป direct ส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ นะครับ ก็ ส่ง ใส่มือเลยนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็สั่งที่ บริษัท บริษัทก็ส่งส่งไปให้แล้วก็มีการ สอบถาม ติดตาม ข้อมูลนะครับ อย่างใกล้ชิดนะครับ นอกจากที่จะ ติดต่อ ซื้อผลิตภัณฑ์ไปแล้ว ยัง ให้คำปรึกษา อย่างต่อเนื่อง และให้เหตุผลทางเกษตร ที่ ไม่มีวันหมดอายุนะฮะ หมายถึง ไม่มีขอบเขต ก็ติดต่อหรือว่าสอบถามได้เรื่อยๆเลย ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนะครับก็เป็นการ วิจัยคิดค้น แล้วก็มาทำส่งเสริมเกษตรเอกชนนะครับอันนี้ ก็ก็ถือได้ว่ามีตัวเดียวทั้งเราไม่ใช่เป็นบริษัทขาย ปุ๋ยขายยานะครับ เป็นหน่วยงาน ด้วย งานวิจัยของตัวเองนะครับ แล้วก็ เป็นโค้ชหรือว่าแนะนำเกษตรกร ชาวสวนในพื้นที่นะครับ ให้ ปรับวิธีคิด นะครับ ตัวนี้ถือได้ว่าเป็นเปลี่ยนเกม เปลี่ยนเกม เกษตรเลย เปลี่ยนเกมเล่นเลยนะครับ ก็คือแทนที่จะ มีปุ๋ยมียาเป็น จำนวนเยอะก็เพียงใช้ทางดิน กับใช้ตัวนี้ฉีดพ่นนะครับ ก็สามารถที่จะให้ผลผลิตแล้ว นอกจากนั้นอาจจะมีตัวอื่นบ้างแต่ไม่เยอะละ เปลี่ยนเกมแล้วครับ ลดต้นทุนดีกว่าแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีกว่านะครับ ผมก็เลยคิดว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ย ก็เปรียบเสมือน เขาเรียกว่า เอ่อเป็นสารที่ ครบ นะครับ ทุกด้านนะครับ ครบทุกด้านในที่นี้หมายถึง ทั้งออกลูก และ ลดโรคแมลง ดูแล ปัญหาน้ำ แก้ไขปัญหาดิน ทำให้ พืชมีการเอาตัวรอดสูง ส่งเสริมให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดีแล้วก็ดูดซึมได้ดีครบทุกด้านนะครับ ทุกด้านเลย ด้านปัจจัยภายนอกด้านปัจจัยภายใน ด้าน ผลผลิต ให้ทางใบให้มีน้ำหนักให้ลูกมีน้ำหนัก ดกจำนวนเยอะนะครับ ก็เยอะทั้งจำนวนและคุณภาพนะครับ ก็ ถือได้ว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ครบทุกด้าน เพิ่มจำนวนเพิ่มคุณภาพ โดยเฉพาะคุณภาพ ทางสุขภาพของ ตัวเจ้าของ farm หรือว่าเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ ปัญหาสุขภาพก็ปัญหา ใหญ่ หาเงินได้ก็ต้องไปรักษาตัวเองนะครับ เราดีใจที่มีส่วนช่วยเหลือนะครับ ทาง ทุกทุกทุกด้านของเกษตรกรไทยนะครับ เราก็ทำงาน ทำให้ดูนะครับ ค่อนข้างที่จะพูดน้อยหน่อยนะครับทำให้ดู ไปถ่าย ให้เห็นนะครับ กับตา และได้ยินกับหูว่า เจ้าของสวนหรือว่า คนที่ ทำร่วมกันเขาพูดอย่างไร นะครับ ถือได้ว่าตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญที่สุดในวงการเกษตรในโลกของอนาคตต่อไป แต่สิ่งใหม่ย่อม ได้รับการยอมรับช้า แต่เราก็ต้องเดิน เดินไป อย่างช้าๆ แต่ในที่สุด ผลก็จะแสดงออกมาเองครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับสารเพิ่มผลผลิตและคุณภาพ บี พี สองศูนย์หนึ่งเก้า ดร.กรนะครับก็มี โลโก้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็มี โลโก้พญานาคนะครับ ก็ สารตัวนี้ก็ไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ยา ก็มีการแจ้งต่อกรมวิชาการเกษตรนะครับและมีงานวิจัย จากมหาลัยเกษตร นะครับ ทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ร่ำรวยกัน ทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา